สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ย่าหนิงกลับบ้านวันนี้กลับกับรถลุงหว่างครั้งแรกนะคะ <laughs> ครั้งแรกที่กลับกับรถลุงหว่างนะคะ ไม่รู้จะไปถึงไหนนะคะ ค่ะ เอากับน้องตองนะคะ อ่ะ
เอาไว้ด้านนี้
ตอนนี้ลุงหว่างเอามา
น้ำของเรา
จ้าขอบคุณ
อ้าว เอาน้ำไว้ไปกิน
เอาน้ำไปกินที่ตามทางเรา
มันร้อน เออ
เออ
แล้วต้องเอากระเป๋าพ่อมาตรงนี้
อ้าว ไปเราไปกันสามคน
เออเรารู้จักทางอยู่ก็ยังดีอยู่
เออ
<laughs> เออถ้าไม่รู้จักทางโอ้ยเขาก็
ไป จักแล้วจักสิพาไปทางใดแล้วคอยก็ได้
แต่ว่าค่อยก็จื้ออยู่แล้วว่าแถวนี้นะ
เออ
โอ้นะ
ไปซื้อจุกับไป มันไปฮอดสกลก็คือฮอดบ้านเฮานั่นล่ะ
อืม เออ
ไปโลด
เออ
ถึงไสก็ถึงกันไปหั่นล่ะไป
อืม
อ้าวไปกันแล้วนะคะ ตอนนี้ครั้งแรกที่ขึ้นรถลุงหว่างไปกับลุงหว่าง
<laughs>
ไปใส่
เออ
ถึงไหนถึงกันเรา
รถไม่มีแอร์
ยังไงก็ต้องถึงบ้านฮะ
รถไม่มีแอร์นะ
รถไม่มีแอร์งั้นก็เปิดลง เปิดลง
อืม
เปิดลงเปิดลง
ลงหรือยัง
เปิดลงอีก เปิดลงจำโลด
มันมาจ้ำมันก็ลงแค่นี้แหละ
เออ โอเค นั้นก็ได้ แค่นี้ก็ได้ ข้างนั้นก็แค่นั้น โอเค รถไม่มีแอร์ เอาแอร์ธรรมชาตินะคะ
<laughs>
เออ นี่เราก็ใช้แอร์ธรรมชาติไปเลย
เออเอาแอร์ธรรมชาติเออ
สบาย
เอาแอร์ธรรมชาติ
เออ แอร์ธรรมชาติเลยนะคะ
สุดอยู่บ่
อ้าวเออ เอาลงรถ เวลาขับมันจะได้เย็นสบาย มันหมดแล้วลมแดดนะ
เออ แค่นี้
เออ
เออเอาแค่นั้นเดี๋ยวมันสุดเดี๋ยวมันหึงหมดไอ
เออ เออ แค่นั้นละตองนะ
เอา
เอาไหน
ลืม
ลืมอะไร ลืมอะไรลืมอะไร
<laughs> โทรศัพท์
อ้าวคอยว่าเจ้าไปเอาโทรศัพท์ เจ้าผัดลืมอีกบ่ โอ้ยเนาะ คนเราเอ้ย ลืมโทรศัพท์ ไหนบอกว่าไปเอาโทรศัพท์ แล้วมายังมาลืมโทรศัพท์อีก โอ้ยข่อยสิไปฮอดเฮือนอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปนะ โอ้ยนะคะ นี่นะคะ ไปกับลุงหว่างนะคะจ้าสีฮอดไสล่ะสิได้กินข้าวลิงอยู่แถวใดละตองเอ้ย เฮา ได้กินข้าวลิงบ่หรือได้กินข้าวหยังล่ะเฮามื้อแลงนี้ ฮอดบ้านอยู่บ่เฮา จะถึงบ้านไหมเนาะ ลุงหว่างเอ้ย ขนาดขึ้นมายังลืมโทรศัพท์ โอ้ย เกือบเกือบเกือบ
เกือบเกือบเกือบเนี่ย
เกือบไปฮอดละเกือบกลับมา
อืม
โทษว่าเจ้า เครื่องมือตัวเองก็ยังลืมอยู่ ยังเอาไปไว้ข้างหลังอีกอยู่ โอ้ยโพดแล้ว เอ้า ไปบัดนี้ อ้าว โซเฟอร์ อ้าว
เหมือนเลยบ่
ไปไปไป
ฮะ
อ้าวใช่ อ้าวก็เคยมาสองรอบสามรอบนี้ใช่ไหม
เออ
สามรอบแล้วใช่ไหม
นั่นแหละ
สองหรือสาม
สามมั้ง
สามรอบนี้เนาะ
อืม
เอออ้าวงั้นโอเคถ้าเคยมาสามรอบนี้แล้วก็แสดงว่า
หืม
เฮ้อ
อะไรล่ะ
อะไรมันเป็นอะไรล่ะลุงหวาง
หืม อะไรแล้วนี่ทีนี้
เอ้า น้ำมันหมดลุงหวาง
ไหนไม่มี
ดูสินะน้ำมันมันจะหมดแล้วนะมันไปมันเป็นสีเหลืองๆเลยเห็นบ่น่ะ
อันนี้นะ
เออนั่นแหละมันเตือนน้ำมันเตือน ติดไปติดไหม
จริงเหรอ
เออ นั่นละเข็มน้ำมันเตือนแล้วอันนั้นน่ะสีเหลืองๆน่ะคือเข็มน้ำมันเตือนน่ะนั่นน่ะ
โอ้ สงสัยองค์ปู่ไม่อยากให้กลับบ่
เออจะเติมเท่าไหร่น้ำมันน่ะ
<laughs> ก็เติมตอนมาแล้ว500อ่ะ
เออน้ำมันเหลืองแล้วจะออกไปนี่เติมเลยน้ำมันเตือนแล้วเอาติดไหม
มันจะออกได้บ่เนาะ
ติดไหมไม่ถึง ต้องได้เติมก่อน
พ่อก็ไปแป๊บเดียวพ่อก็ไปประมาณตรงนู้นน่ะพ่อจะเห็นน้ำมัน
<laughs> มันเป็นน้ำค่อยขี้ซวยบ่บานี้
โอ้
<laughs> เกิดอะไรขึ้นมานี่ โอ้
สงสัยน้ำมันจะหมดจริงๆ
สงสัยน้ำมันจะหมดจริงๆ เอาค่อยดูน่ะน้ำค่อยดูน่ะ สีแดงมันขึ้นติดไหมมันยังเตือนเฉยๆนะปกติมันจะเตือนก่อน อ่ะ ปกตินี่สีเหลืองเห็นเจ้าจะเห็นอยู่ว่าสีเหลืองนะ เออ ก็ไปได้อยู่ เออ
กลัวมันไม่ถึง
ถึง
ถึง
เพราะว่าป้ายสีเหลืองมันขึ้นถึงห้วยนี่
ที่ไหนล่ะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนล่ะ
เออเราก็ขับไปก่อน
ถึงนี่ถึงบ้านไอ้นี่เออบ้านจำปาดงนี่ถึง
เหรอ
ไปถึงบ้านจำปาดงเนี่ยเพราะว่าป้ายสีเหลืองๆอ่ะ อันมันเตือนขึ้นแล้วมันเตือนเมื่อกี้นี่เห็นบ่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกมันหายไปแล้วนี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกมันก็เหมือนรถค่อยนั่นแหละ เออโอ้โห ลาแล้วปู่จ๋าปู่จ๋าลูกลาแนวนาลุงพล แล้วกลับมาใหม่นะคะปู่ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะปู่ โอ้นี่นะคะ อ้าวร้านหนูนาหนูนาไปไหนเนาะหนูนาเอ้ย อ้าวเรากลับแล้วนะคะตอนนี้นะคะไปขี่รถเก๋งคันเก่า ไปจะถึงไหนเนาะน้ำมันจะหมดกลางทางหรือเปล่าก็ไม่รู้เด้อ เอาลุ้นกัน ถึงบ้านจำปาดงแล้วก็ต้องเติมเลยเด้อ
เออ
ถ้าเห็นปั๊มน่ะ เพราะว่ามันเตือนแล้ว ถ้าไฟสีเหลืองมันขึ้นแบบนั้นน่ะคือมันเตือนน้ำมัน
เออ แล้วมันเปลืองยังล่ะ
เตือนน้ำมันไปได้ประมาณ2 กิโลแล้วก็ต้องหมด
วาย <laughs> โอ
เพราะฉะนั้นไป้นี่ก็ต้องเติมเลย
รถย่าหนิงก็เป็นแบบนั้นบ่ล่ะ
ใช่รถค่อยก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือน นั่นแหละรถเก๋งน่ะเป็นเก๋งเก่าเหมือนกันกับของค่อยค่อยก็เก่าเหมือนกัน เวลามาต้องเช็คลมเช็ครถละเก่าต้องเช็คก่อนเดินทางไกล
เออ
ต่อไปน่ะ ไม่ใช่จะมาละมาเด้อ
เออ <laughs> ตายกลางทางเลยเนาะ
เอ อ เออ
โอ้ยก็ขอให้ปลอดภัยเด้อโอ้ปู่เด้อ
ก่อน ใช่ ก่อนที่เราจะเดินทางไกลเราต้องเช็คลมเช็คเบรกเช็คน้ำมันแล้วเราก็มา
เออ เออ นั่นแหละ
เข้าร้านเช็ค
โอ้แต่ลุงหว่างนะยังไม่ได้เช็คละ
เออถ้าไม่ได้เช็คนะมาแต่มาน่ะมันอันตรายเพราะเรารถเรามันเก่า
เออนั่นแหละ
เออ ถ้ารถใหม่เขามันก็ค่อยว่าไปอีกที
รถใหม่เขาก็ยังว่าอยู่นะ
เออเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันที่บ้านจำปาดงนี่แหละเห็นปั๊มแล้วก็เติมเลย บ้านจำปาดงแล้วเราก็รอดแล้วทีนี้
แล้วก็หาปั๊มน้ำมันแล้ว
รับรองบ่ได้ซุก บ่ได้ซุกแล้วบัดนี้
<laughs> แล้วก็หาปั๊มน้ำมันก่อน
แล้วก็หาปั๊มน้ำมัน บ่ได้ซุกแล้วบัดนี้รอดแล้วได้พื้นที่
ตัวไหนเนาะ
นี่ รอดตายแล้ว นี่แหละ95นี่ อ้าวทีนี้รอดปลอดภัยแล้วถึงปั๊มน้ำมันแล้วตองเอ้ยเรารอดแล้วตอง
อยู่ได้ใส่เจ้าของ
นี่เดี๋ยวเขาก็มาแล้วเนี่ยนี่เรารอดแล้วตองปลอดภัยได้น้ำมันเติมรถแล้วทีนี้
เนี่ยยัง
อ้าวนะคะคลิปนี้ก็เราจะเดินทางกันต่อนะคะมีได้เจอปั๊มแล้วนะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อยู่เฮือนอยู่บ่ครับมาน้ำมันแน่
ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ